คุณจิรสตาคุณพรวดีครับตำรวจแปดนายที่ตำรวจเอ่อที่ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าได้มีการออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ประกันตัวไปแล้วสองนายนะครับส่วนตำรวจอีกหกนายที่วันนี้ตำรวจได้มีการควบคุมตัวไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมีการยื่นประกันตัวหรือไม่ครับ พนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าควบคุมตัวผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินสิบสี่คนประกอบด้วยนายตำรวจหกนายพลเรือนอีกแปดนายนะครับซึ่งทั้งหมดถูกแจ้งในความผิดฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและจัดให้มีการเล่นการพนันไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังผลัดแรกระหว่างการสอบสวนที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้มีการคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องฝากขังเนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะครับ ระหว่างการควบคุมตัวขึ้นไปบนรถควบคุมผู้ต้องหานั้นทางผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามกับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมารู้สึกเครียดหรือไม่หรือว่าการถูกดำเนินคดีในครั้งนี้เป็นอย่างไรนะครับแต่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ตอบคำถามเพียงแต่ยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้กับสื่อมวลชนเท่านั้น ขณะที่พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกสั้นๆว่าสบายดีก่อนที่จะเดินขึ้นรถไปและก็ถูกไปฝากขังต่อศาลเรียบร้อยแล้วครับ
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่หนึ่งเครียดไหมพี่
เอาเลยครับคิดป่ะ โทษครับโทษโทษ
พี่นำเกียรติเป็นยังไงบ้างครับพี่เกียรติ สบายดีนะครับพี่
ครับถือภาพปิดครับถือภาพปิดครับ
พี่นำเกียรติกังวลอะไรไหมคะ กังวลอะไรไหมคะพี่นำเกียรติ พี่นำเกียรติกังวลไหมคะพี่
สำหรับในจำนวนสิบสี่คนนะครับมีหนึ่งคนที่ถูกนำตัวออกจากกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งเป็นพลเรือนก่อนหน้านี้ในระหว่างการสอบปากคำมีอาการเป็นลมนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้นำส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทำการรักษาอาการก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ ขณะนี้ยังเหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่เป็นพลเรือนที่ถูกควบคุมตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองนะครับและคาดว่าหลังจากการสอบปากคำแล้วเสร็จจะนำตัวไปขอศาลฝากขังในช่วงบ่ายวันนี้ รวมทั้งผู้ต้องหาทั้งหมดที่ถูกจับกุมได้และนำตัวมาสอบสวนสอบปากคำขณะนี้มีแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดคนนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาและยังคงเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับอีกหกคนที่ยังหลบหนีอยู่ครับ สำหรับนายตำรวจสองนายที่ได้มีการยื่นขอประกันตัวไปแล้วนะครับก็คือทางด้านของพันตำรวจเอกเขมรินทร์และพันตำรวจเอกอาริศนะครับซึ่งก็ได้มีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งแสน บาทเพื่อที่จะขอศาลปล่อยตัวชั่วคราวไปซึ่งศาลก็อนุญาตไปนะครับแต่ว่าทั้งหกนายขณะนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนของการฝากขังแล้วก็หากมีการพิจารณารับฝากขังแล้วก็จะมีการยื่นคำยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งความคืบหน้าเราจะรายงานกลับเข้าไปให้ทราบอีกครั้งครับนี่เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ